สวัสดีค่ะยูกิจากช่อง Thai PBS ค่ะ วันนี้นะคะยูกิก็จะมาบอกถึงการ cool down สมองค่ะ เพื่อนๆเคยประสบปัญหาแบบนี้ไหมคะ ก็คือการนอนไม่หลับค่ะ เพราะเกิดจากความเครียดสะสมนะคะ แล้วก็ความเครียดตอนนอนด้วยนะคะ ก็คือตอนเช้านะคะ เราไปเรียนมาแล้ว แปด ชั่วโมงนะคะ กลับมาบ้านเนี่ยเราก็ต้องทำการบ้านอีกนะคะ แล้วเราก็นอนเลยโดยไม่มีการ cool down สมองนะคะทำให้เกิดความเครียดสะสม แล้วก็ทำให้เรานอนไม่หลับค่ะ ก็คือการ cool down สมองนะคะทำให้สมองผ่อนคลาย แล้วก็สบายๆนะคะ ก่อนนอนเพื่อให้นอนหลับอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยค่ะ ก็คือเราสามารถทำกิจกรรมอย่างวาดรูประบายสีฟังเพลงนะคะ คุยกับครอบครัวนะคะ หรือว่าทำงานบ้านนะคะ ก็ทำให้สมองมีการ cool down แล้วก็ผ่อนคลายมากๆขึ้นด้วยค่ะทำให้นอนหลับอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยค่ะสำหรับวันนี้ยูกิต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ